ปิดเทอมใหญ่พาเด็กๆไปเที่ยวเวียดนามกลางกันครับ
ไหนแล้ว
อาจารย์ตอนนี้เราจะเดินทางไปไหนคะ
เวียดนามค่ะ
เมืองอะไรคะ
เมืองดานังค่ะ
อ่า
ไม่เป็นปุ่มเลย
พวกเราบินด้วยสายการบินแอร์เอเชียนะครับ
ใช่
ชมวิวปุยเมฆขาวสะอาดสบายตามากๆเลย สั่งอาหารทานบนเครื่องกัน สี่คนสี่กล่องสี่เมนูนะครับ รสชาติก็อร่อยทุกกล่องเลย อันนี้มาถึงสนามบินดานังแล้วนะครับ ทางเดินก็จะมีรูปภาพโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของเวียดนามกลางนะครับ
ถึงแล้ว ดานัง International Airport นะครับ
ผ่านตมรับกระเป๋าเสร็จก็เรียกแท็กซี่ไปที่พักก่อนเลยนะครับ
ฟิลเทลบูติกดานังนะครับ
ที่พักคืนแรกของพวกเรานะครับ ระหว่างรอเช็คอิน เด็กๆก็นั่งตรงล็อบบี้ก่อนนะครับ บริเวณล็อบบี้ก็ดูสวยหรูหราใช้ได้เลยนะครับ พวกเราจองห้องพักเป็นแบบ Family นะครับ ภายในห้องก็กว้างขวางสะอาดดี มีโซนนั่งเล่นนะครับ แล้วก็ข้างในก็เป็นเตียงสองเตียง ห้องน้ำก็แบ่งแยกถ่ายหนักกับห้องอาบน้ำนะครับ ถือว่าดีทีเดียวเลย สามารถมองเห็นวิวเมืองได้ด้วย หลังจากเก็บของเก็บกระเป๋า ล้างหน้าเรียบร้อยเสร็จแล้วก็เริ่มท่องเที่ยวกันเลย